โบราณหรือธรรมดาที่หลุมวิธีหยอดก็คือดูนะ แค่นี้พอเมื่อกี้เราหยอดเต็มใช่ไหมอันนี้หยอดแค่หนึ่งส่วนสี่ อ่าแค่นี้พอเห็นไหม แค่นี้พอ หยอดไว้แบบนี้เพื่อเหลือเนื้อที่เอาไว้หยอดตัวหน้ากะทิอย่าหยอดให้เต็มจนเกินไปเหลือจนล้นแค่นี้พอหนึ่งส่วนสี่ เห็นไหม เห็นไหมหยอดให้เต็มทุกหลุมก่อนเลยให้ให้ได้ทุกหลุมก่อน หายไหมแค่นี้พอแล้วพอเสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราก็ หยอดตัวหน้า ตามทันทีนะ ตัวหน้าคือหยอดนี้ให้เต็มพอดีเลยเห็นไหมอย่าให้ล้นเห็นไหมบีบปล่อยบีบปล่อย ให้เต็มพอดีหลุมแบบนี้ เห็นไหมอ่า เพราะว่าเราเหลือที่ไว้แล้วอ่านี่ เห็นไหม อ่า